สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวจากขั้วโลกเหนือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้อากาศดีดีมาก ใส่เสื้อแขนสั้นเตรียมตัวไปหนองคายค่ะห่อข้าวห่อข้าว <laughs> ห่อข้าวกินมื้อเที่ยงย่านสวอยพี่น้องเอ่อเมื่อวานนี้ยายหน่อยฟังช่องของอ่าของหนูหนูแป้งเปียก มันก็พูดถึงอ่าป้าออนใช่ไหมพูดถึงป้าออน มันก็บอกว่าป้าออ่างแต่เราก็รู้แหละว่าป้าไหน พูดถึงบอกว่าอิจฉาพี่อิจฉาน้อง อิจฉาบ้านเขาที่เขามีบ้าน หลังสวยหลังใหญ่หลังงามราคาเป็นล้านอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วหน่อยก็ว่าเดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อน อ่า ไปถึงบ้านก่อนจะไปจัดสคริปต์หนึ่งว่าสันว่าจะไปจัดสคริปต์หนึ่งมาพูดได้ยังไงป้าออนเขารักพี่รักน้องจะตายใช่ไหมพอมาถึงบ้านยายหน่อยก็ทำท่านะทำท่าว่าจะทำคลิปสคริปต์หนึ่งหรือว่าจะไลฟ์สดนี่แหละ แต่ทีนี้ก็เห็นช่องก๊อกก๊อกนิวเด้งขึ้นมา อ่าสอดราม่าอืมอะไรนะประมาณว่าวัวลืมตีนยายหน่อยเข้าไปดูเป็นเสียงป้าออนพี่น้องเอ้ยยายหน่อยจะปกป้องป้าออนยายหน่อยปกป้องบอได้อยากอายเขาอยากอายเขาป้าออนเจ้าเป็นหยังป้าออน อยู่ดีๆทำไมลุกขึ้นมาฟาดพี่ฟาดน้องตัวเองอย่างนั้น ใช่ป้าออนบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับลุงกับป้า แต่นั่นแหละ มันก็ไม่ดีอยู่ดีอะนะแทนที่เราจะได้ปกป้องป้าออนเลยบอกกล้าเลยพี่น้อง อยากอายเขาขออยากอายเขาเนาะฉะนั้นยายหน่อยจะพูดเฉพาะเรื่องจริง เรื่องที่เรามองเห็น สิ่งที่เรามองเห็นสิ่งอะไรไม่ถูกต้องเราจะปกป้อง แต่ที่นี้ปกป้องป้าออนไม่ได้จริงๆ ป้าออนแกทำอะไรป้าออนทำไมป้าออนทำอะไรทำไมจะเลียนแบบเขาหรือป้าออน หลายคนที่คอยปกป้องป้าออนอยู่คิดว่าความรู้สึกไม่แตกต่างจากยายหน่อยนะ อยู่ดีๆ ขึ้นมาฟาดพี่ฟาดน้องตัวเอง เจาะจงมาไม่เจาะจงก็อย่าพูดนะ อย่าพูด ใช่บอกว่าไม่ใช่ลุงกับป้า มันก็หมายถึงใครเราพอจะรู้ว่าหมายถึงใครวัวลืมตีนไอ้อย่ามาแฉเขาเลยป้าออนป้าออนแฉตัวเองนะ ขอร้องมันจะเป็นมันจะเป็นแบบเดียวกันกับตาชาญนะ เล่นคอนเทนต์เล่นให้เป็นนะป้าออน แทนที่เราจะอยู่ด้วยกันดีๆ อยากจะปกป้องป้าออนมันเบิดใจเลยพี่น้อง ที่คอยเว้านี่เขาบ่ได้สร้างเจ้าหรือบ่ได้อิหยังเจ้าเด้อคอยฮักเจ้าได้ป้าออน ในฐานะที่เฮาก็เป็นเอื้อยของน้องชายผู้หนึ่งหรือเป็นน้องของอ้ายผู้หนึ่งคือกัน แม่นบ่ฉะนั้นแม่นจะเจ็บเจ้าสิเจ็บเจ้าสิปวดซ้ำใดเจ้าควรสิเก็บไว้ได้ป้าออนควรสิเก็บไว้บ่สมควรออกมาประจานเจ้าของเอง เจ้าบ่ได้ประจานเขาดอกเจ้าจะประจานตัวเจ้าเอง ที่ลงไปอ่านคอมเมนต์ในคลิปนะ ไม่มีใครเขาเข้าข้างป้าออนเลยสักคนนะป้าออนนะ มีแต่คนก็บอกว่าป้าออนเป็นอะไรป้าออนเป็นบ้าหรือเปล่าเมาหรือเปล่า ถ้ากินเหล้าขาวเยอะๆนะก็กรุณาตั้งสติตัวเองหรือว่าอยู่ไกลๆโทรศัพท์นะป้าออนนะอยู่ไกลๆโทรศัพท์อย่าจับโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สดเพราะมันมันก็เหมือนว่าป้าออนขายตัวเองนั่นแหละนะอืมเราเห็นมาตลอดว่าปกป้องน้อง ปกป้องพี่ปกป้องน้องแล้วอยู่ๆเป็นอะไร จะมาแฉพี่น้องออกโซเชียลเลียนแบบเหรอเลียนแบบเขาหรือป้าออนเลียนแบบหนูแป้งเปียกหรือ หรือป้าออนทำไมไม่ไม่เอาแป้งขึ้นมาทาหน้าอีกล่ะทำให้เหมือนเขาทำลีลาให้เหมือนเขานั่น อือหือ เสียจริงๆ เสียหมดเลยเสีย เสียไม่เอาเบิดพี่น้องเอ้ยแทนที่เขาสิได้ยุขาวคุณตาไปไหนมา วันนี้เขาไปเอาสีดำมา รู้สึกว่าจะซ่อมขายหรือเปล่า จะเอาสีดำไปล้าง จะเอาน้องดำไปล้างค่ะควาดซื้อแกล่ะ อ๋อ <laughs> จะไปกินกาแฟที่สนามบินสรุปว่าเขาปิดพี่น้องนะยายหน่อยก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะคะอาจจะไม่ได้มีแค่ไหนก็ฟังแค่นั้นค่ะเพราะว่ามันพูดไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่าเวลายายหน่อยน้อยนะก็คุณตาไปเอาน้องดำคันคันโปรดของยายหน่อยอีกคันหนึ่งก็คือต้องตัดใจแหละค่ะเพราะมันหลายคันเกินก็ต้องปล่อยไปสักคันหนึ่งเพราะยายหน่อยก็ใช้คันนี้อยู่ส่วนแกก็ใช้อีกคันใหญ่ที่เป็นรถบ้านอยู่มันเป็นรถตู้มันขับได้ ไปไหนได้เหมือนกันนะคะดูอากาศวันนี้ค่ะเพื่อนๆอากาศวันนี้ดีมาก เออยังมีเวลาอยู่ไปได้ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ นั่นแหละคือยายหน่อยอยากจะมาบอกเนี่ยป้าออนว่าอย่าทำอีกนะป้าออน นะถ้าเมาก็อยู่สงบสงบนะ ไม่ต้องใกล้โทรศัพท์นะ เฮ้ย เบิดความสิเว้า นะแทนที่กลับมาก็จะทำคลิปปกป้องป้าออนหน่อยครับว่าป้าออนอิจฉาสรุปแล้วว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองบอกป้าออนจะเลียนแบบเขาบอกฮะเลียนเลียนแบบเขาบอกเลียนแบบหนูแป้งติหนูแป้งเปียกแหมเออมันก็ด่าป้าออนเปลือเปลือเปลือมันก็เลยแมงคว่ำเขาอีหลีอีหลีสั่งมา มันก็เลยแมงคว่ำเขาอีหลีเจ้าไม่เห็นหยังป้าออนเจ้าไม่เห็นหยังเจ้าไม่ให้เป็นหยังเจ้าคือเป็นจังซี่นะอันนี้เขาบ่ได้ฟาดเด้อขอยบอกในความรู้สึกว่าข่อยห่วงเจ้าเด้อบ่อยากให้บ่อยากให้มีดราม่าบ่อยากให้ทะเลาะกันถึงทะเลาะกันไปเว้ากันไปเว้ากันเองสันพี่ฉันน้องอย่ามาไอ้เว้าออกโซเชียลที่พูดออกมาทั้งเบิดทั้งสิ้นป้าออนประจานตัวเจ้าของเองเด้อป้าออนเด้อนะคะฝากไว้นะคะด้วยความห่วงใยค่ะห่วงใยด้วยความปรารถนาดีกะวันที่สิบแปดแล้วก็ไปแห่ไปแหนไปย้ายพญานาคซอยกันเด้อพี่น้องเด้อยายหน่อยกะสิเบิ้งอยู่พี่ล่ะค่ะประเทศไอซ์แลนด์ล่ะค่ะอย่าลืมนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดนะป้าออน ก่อนจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังซะหน่อยให้สมกับคำที่ว่าปกป้องพี่น้อง นะ อย่าอย่าว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองฉะนั้นคำพูดของป้าออนถ้าถ้าต่อไปถ้าป้าออนมาพูดอะไรมาใครเขาจะเชื่อถือ ใครเขาจะว่าป้าออนพูดด้วยความจริงใจได้นะ จะเกลียดจะโกรธ หรือจะโทษว่าเขาเป็นคนไม่ดีว่าเขาเป็นวัวลืมตีนใครก็แล้วแต่ที่ป้าออนพูดถึงนั้นน่ะ อืม ชั่งใจสักหน่อยนึงว่าการที่เราพูดออกมาแล้วผลกระทบมันจะเป็นยังไง ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะรอโจมตีอยู่ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รออยู่เอาคอนเทนต์ให้เขาได้เลยได้ใจเลยนะได้สมสมกับที่เขาพูดจริงๆว่าอิจฉาพี่อิจฉาน้อง ข่อยกระจักสิวาจังได พยายามนะพยายามก็ไม่ใช่พยายามหรอกก็ก็จริงๆแล้วแหละว่าที่ตลอดเวลาป้าออนบอกปกป้องพี่น้องเป็นครอบครัวของปู่ผ่องย่าพาลูกปู่ผ่องย่าพารักกันสามัคคีกันไม่ทะเลาะกันมีแต่ความช่วยเหลือเจือจุนกันแต่สิ่งที่ป้าออนพูดออกมาวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ว่าลุงพลกับป้าแตนก็จริงนะ ว่าใครก็แล้วแต่ละเอ้าคอยก็ไม่อยากให้จะว่าดอกไม่ใช่อ่อนเอ้ยเขาก็ไม่อยากให้จะว่าดอกป้าออนสิ่งที่ป้าออนพูดน่ะป้าออนไม่ได้ประจานคนที่ป้าออนพูดถึงนะป้าออนประจานตัวเองนะป้าออนนะประจานตัวเอง เท่าที่อ่านคอมเมนต์อ่ะอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะไม่มีใครเขาเห็นด้วยกับป้าออนออกมาแบบนี้มีแต่คนบอกว่าป้าออนบ้าหรือเปล่าเมาหรือเปล่าไม่อยากฟังป้าออนหยุดมีแต่คนเขาเบรกให้ป้าออนหยุดป้าออนก็ยังบอกว่าฟังคอยแน่ฟังคอยแน่ไม่มีใครเขาอยากจะฟังหรอกค่ะไม่มีใครอยากใครอยากจะฟังสิ่งสิ่งสิ่งเหล่านี้หรอกนะ มีแต่คนเขาเสียใจเสียความรู้สึกมากกว่าที่เห็นป้าออนออกมาแบบนี้นะคะ
หัวเผือกหรือหัวมันตัวไหนนะคะที่ป้าออนพูดถึงเนี่ยนะคะ <laughs> เข้ามาฟังก่อนค่ะคุณ เอฟ ซี เข้ามาฟังก่อนนะคะ เออป้าออนพูดเรื่องหัวมันหัวเผือกนะคะเออแต่ก่อนนี่ป้าออนเนี่ยโอ้โหนะคะช่วยนะคะช่วยช่วยตลอดเลย แต่ทุกวันนี้นะคะ โอ้ยป้าออนเดี๋ยวป้าออนจะทำคลิปให้ฟังค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งป้าออนไปนะคะคุณ เอฟ ซี คนไหนอยากฟังก็กดเข้ามาเลยค่ะกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเลยเดี๋ยวป้าออนจะทำคลิปออกมาเด็ดๆให้เห็นเลยจะเอ่ยเป็นเป็นชื่อเลย เอาให้มันจบจบรอบเดียวคือจบไปเลยนะคะ มันถึงจะไม่ต้องพูด พูดเยอะเนาะ <laughs> พูดพูดง่ายๆคือพูดครั้งเดียวก็คือจบเลยเราเอาความจริงออกมาพูดกันเลยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์ให้ด้วยนะคะถ้าคนไหนอยากฟังนะคะ นะคะ ป้าออนพูดพูดหัวเผือกหัวมันค่ะ ทุกวันนี้นะคะเขาลืมแล้วเขาลืมแล้ว ว่าเราน่ะเคยช่วยเหลือเขานะคะ เออเขาลืมหมดแล้ว เออ ป้าออนยังไม่ลืมนะคะยังไม่ลืมยังไม่ลืมไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวป้าออนจะจะจัดหนักจัดเต็มให้ ว่าเราน่ะเคยช่วยเหลือเขานะคะ เออเขาลืมหมดแล้ว เออ ป้าออนยังไม่ลืมนะคะยังไม่ลืมยังไม่ลืมไม่ลืมนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะคะเดี๋ยวป้าออนจะจะจัดหนักจัดเต็มให้ นะคะจัดหัวมันหัวเผือกนี่แหละไม่ได้ไปจัดหัว ใครหรอกนะจะจัดหัวมันหัวเผือกนี่แหละไม่นานอีกไม่นานเกินรอ <laughs> ไอ้พวกไอ้พวกหัวมันหัวเผือกนี่นะคะมันดีแต่ต่อหน้านะคะลับหลังมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณ เอฟ ซี เออ ไอ้พวกหัวมันหัวเผือกเนี่ย ต่อหน้านี่โอ้โหนะคะมันนี่โอ้โห ถ้าเป็นนักแสดงนะคะโอ้โห โล่ทองคำเป็นของมันนะคะ เป็นของมันเป็นของเผือกนะคะ <laughs> อันนี้คือไม่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะคะ เดี๋ยวป้าออนจะจัดทีละช็อตละช็อตให้เลยเนี่ยอืมเพราะว่าแค้นนี้ต้องสำระ <laughs> แค้นนี้ต้องชำระ ถ้าไม่ชำระก็เหมือนแบบว่าเราเรากินข้าวแล้วเราไม่ได้กินน้ำเนาะอืมนี่แหละค่ะคุณ เอฟ ซี มันก็จะติดอยู่ที่คอเราเนี่ย ถ้าเรากินข้าวอิ่มแล้วเราไม่กินน้ำเนี่ยนะคะนะคะ อย่าอย่าพูดนะคะคำว่าป้าออนอิจฉานะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มี เพราะว่าป้าออนทำทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยก็เพื่อเพราะว่าหยาดเหงื่อแรงงานของป้าออนนะคะนะคะ เพราะว่าป้าออนไม่ลืมอยู่แล้ว ไม่ลืมอยู่แล้ว เพราะว่าคนอย่างป้าออนนี่นะคะ คือแบบ แบบกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วนะคะ